สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่วันนี้นะครับเรื่องแรกก็ขอแจ้งให้กับพี่น้องชาวนาก่อนเมื่อวานนี้ครับนายวิชัยศรีนวกุลนายกสมาคมโรงสีข้าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็เจ้าของโรงสีเจริญผลก็ได้มีการเปิดเผยว่าราคาข้าวหอมมะลิและก็ข้าวเหนียวนะครับก็มีราคาที่ปรับขึ้นเป็นไปตามอุปสงค์อุปทานของตลาดผลจากผลผลิตข้าวเปลือกนาปี 2564-65 น้อยกว่าคาดการประมาณอยู่ที่ 30% ในขณะที่การส่งออกปลายปีดีขึ้นจากผู้นำเข้าทั่วโลกสต็อกข้าวไว้จำหน่ายในเทศกาลปีใหม่ถึงตรุษจีนนะครับแต่ว่าทางโรงสีก็หาซื้อข้าวเพื่อเป็นการป้อนผู้ส่งออกได้น้อยกว่าปกติ 40% เมื่อความต้องการสูงการให้ราคาสูงขึ้นจึงเกิดขึ้นเร็วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวเหนียวก็จะยังทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงต่อเนื่อง 5-6 เดือนจนกว่าผลผลิตข้าวนาปรัง 2565 จะออกสู่ตลาดซึ่งก็ต้องมีการประเมินว่าผลผลิตจะมากขึ้นแค่ไหนนะครับก็ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องชาวนามีทางเลือกทั้งจากโครงการประกันรายได้และก็มาตรการของทางรัฐบาลซึ่งก็มีการสนับสนุนการเก็บเกี่ยวข้าวไว้ในยุ้งฉางเพื่อเป็นการทยอยขายจึงมีการส่งผลต่อปริมาณเรื่องของข้าวออกสู่ตลาดน้อยลงบางช่วงครับแต่ว่าราคาข้าวที่สูงขึ้นในครั้งนี้ยังไม่ได้สูงเหมือนที่เคยเกิดขึ้นหลายปีก่อนแต่ก็ถือว่าดีขึ้นในรอบของ 2-3 ปีจากภาวะราคาข้าวมีราคาที่ตกต่ำที่ผ่านมาเนื่องจากการเกิดการระบาดของโรคโควิด -19 จนออกมาตรการล็อกดาวน์รวมถึงกระทบในยอดของการบริโภคที่หายไปมากก็เพิ่งจะมีการฟื้นตัวหลังมีการทยอยคลายล็อกบวกกับปัจจัยเจอในเรื่องของภัยแล้งแล้วก็ฝนตกชุกในช่วงของข้าวมีการออกรวงผลผลิตจึงเสียหายแล้วก็ออกสู่ตลาดลดลงการเริ่มกลับมาทำงานแล้วก็หลายสินค้ามีราคาที่แพงขึ้นผู้ประกอบการหรือว่าผู้ประกอบอาหารบางรายขายไม่ได้เท่าเดิมนะครับบางส่วนก็เลือกที่จะมีการปรับราคาเพื่อที่จะพยุงรายได้ให้เท่าเดิมปีนี้น่าจะประเมินสถานการณ์ได้ยากอีกปีหนึ่งเพราะไม่รู้ว่าผลกระทบจากโควิดโอมิครอนจะยาวนานแค่ไหนชาวนาลงปลูกนาปรังเพิ่มหรือไม่และก็นักท่องเที่ยวเข้าไทยแค่ไหนรวมถึงการส่งออกฟื้นตัวได้สูงเหมือนปลายปีหรือไม่ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามในระยะสั้นทุกๆ 2-3 เดือนสำหรับระยะสั้นแนวโน้มของราคาข้าวหอมมะลิอาจสูงใกล้เคียงกับราคาประกันรายได้หรือว่าประมาณ 14,000 บาทต่อตันจากเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ 12,500 บาทต่อตัน โดยราคาข้าวสารหอมที่ผู้ส่งออกยอมซื้อก็ประมาณ 23-25 บาทต่อกิโลกรัม เทียบราคาส่งออกข้าวหอมประมาณ 800 เหรียญสหรัฐต่อตัน ส่วนข้าวหอมมะลิบรรจุถุงในประเทศนะครับ ต้นข้าวบวกค่าใช้จ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม ในส่วนของข้าวเหนียวราคาใกล้เคียงกันนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ 25 บาทถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ก็ยืนยันว่าข้าวในประเทศมีเพียงพอเพื่อการบริโภคแล้วก็ส่วนเกินเพื่อส่งออกอยู่ที่ 6-7 ล้านตัน โดยผลผลิตข้าวเปลือกรวมทั้งปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตนาปีแล้วก็นาปรังนะครับ รวมประมาณอยู่ที่ 30 ล้านตัน จึงเชื่อว่าราคาข้าวที่สูงขึ้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่เหมือนกับเนื้อสัตว์ หรือว่าพืชชนิดอื่น ราคาขึ้นเร็ว หรือว่าลงเร็วในช่วงของระยะสั้นเท่านั้น นี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับนำมาแจ้งกับพี่น้องชาวนาได้รับทราบกัน เรื่องต่อไปก็ขอเตือนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอย่านำซากหมูหรือว่าสุกรที่เป็นโรคตายไปทำปุ๋ยหมักหรือว่าน้ำหมักชีวภาพ เมื่อวานนี้ 17 มกราคม 2515 นายรพีพัฒน์ จันทร์ศรีวงศ์รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่จังหวัดนครปฐมร่วมกับปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอสำนักวิจัยพัฒนาการเกษตรเขตที่ 5 และศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรจังหวัดนครปฐมกรมวิชาการเกษตรติดตามการควบคุมการเฝ้าระวังสถานการณ์การระบาดของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร และเน้นย้ำในเรื่องของการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงได้สร้างความเข้าใจต่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไม่ให้นำซากสุกรหรือว่าหมู หรือสัตว์ที่ตายไปทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพ โดยให้เน้นย้ำถึงขั้นตอนการปฏิบัติและก็ระเบียบข้อห้ามตามพรบโรคระบาดสัตว์และพรบปุ๋ยรวมถึงมาตรฐานขององค์การสุขภาพสัตว์โลกหรือว่า OIE จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอย่าไปหลงเชื่อการนำซากสุกรที่เป็นโรคตายไปทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ และถ้าหากว่าพบซากสัตว์ตายผิดปกติให้แจ้งทางปศุสัตว์จังหวัดเข้ามาดำเนินการโดยเร็วนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค ASF ซึ่งมีความทนทานสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ในธรรมชาติได้นาน ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อสุขภาพของมนุษย์และก็สัตว์ ก็เป็นข่าวล่าสุดที่นำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ของเราทั่วประเทศได้รับทราบกัน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ